อะไรอ่ะ
เรียบร้อย คนดูโคตรเร็วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตอนแรกแบบไม่มีอะไรเปิดมาประมาณไม่ถึง30 วิอ่ะแต่คนดูเข้ามาแล้ว16 คนอ่ะ ให้มันเรื่อยๆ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 
ใครวะ
50 คนแล้ว1 นาทีกว่าอยู่นั่นเดี๋ยวจะ50 คนแล้ว พอ
อ่านไหม
ฮะ มันไม่มีให้อ่าน หรือเปล่า ไม่รู้แต่ที่รู้คอมเมนต์ไม่ขึ้น จัด สับอาเมนให้หน่อยเลย
เดินไม่ถึง
คอมเมนต์ไม่ขึ้น มีคอมเมนต์ไหม คิดถึงน้องจ๋ออ้วนทุกวันนะ ทักทายจ๋อค่ะ ถ้านอนในที่นะคุณโยม วันนี้ต้องขออภัยนะคุณโยมครับที่มาช้านะครับพอดีว่า ช่วยพระอาจารย์ทำท่อน้ำอยู่นะครับคุณโยม แล้วก็วันพระด้วยล้างจานทำท่อน้ำคุณโยมก็เลยมาช้านิดหน่อยนะครับวันนี้มีแต่งานนะคุณโยมก็เลยมาช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ กินอะไรยังวันนี้จ๋อกินแล้วนะครับคุณโยมเขาจะเอามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวัสดีค่ะลูกเณรเจริญพรนะครับคุณโยมทำงานเยอะเลยค่ะใช่ครับคุณโยม วันนี้ทำงานเยอะมากเลยนะครับก็เลยมาช้านิดหน่อยนะครับ ไม่น่านิดหน่อยนะคุณโยมมาเกือบเที่ยง เกือบเพนะคุณโยม ผมเริ่มตัว สวัสดีเจ้าลูกเณร และจ๋อแล้วเจ้าจ๋อที่น่ารักเจริญพรนะครับ ไม่เป็นไรค่ะเณรโอเคครับคุณโยม ลูกขนุนอีกแล้วใช่ครับคุณโยม เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทาง เดียวถามเพื่อน คนดู 107 คน
อะไร
คน107 คนแล้ว นะ
ใช่ฮะ
107 คน107 คนมาไลฟ์แค่5 นาที <laughs> ช้าไม่เป็นไรค่ะ FC ดูคลิปเจ้าจ๋อ เช้าละ
อุ้ย รถมา
อ๋อ
เอาผ่าน
เหมือนว่าจะมีโยมมาหาจ๋อหรือเปล่า
อาจารย์
หรือเปล่านะ จ๋อฟินมากเลยใช่ครับคุณโยม ได้เวลานอนแล้วเต้าอ้วนใช่ครับ สวัสดีคุณโยมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
นี่ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย คอมเมนต์ขึ้นไหม
ขึ้นแต่เมื่อกี้ไม่ได้ดู
อ่านดิ
ไม่ใจเย็นไม่ได้ดู
จอรับยัง
หลับแล้วเรียบร้อยแล้วคุณโยมจะหลับเรียบร้อยแล้วเนาะครับ
หลับปุยเจ้าอ้วน อ้าวอ้วนหลับปุย
คอมเมนต์ไม่มีครับ ตอนแรกคอมเมนต์ขึ้นแต่ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้ว
เน็ตเนี่ย เน็ตมันไม่ถึงอ่ะ เน็ตไม่ถึง
เป็นไงฮะ ขออภัยนะคุณโยมขอพอดีว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคุณโยม ก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครสักคนเลยนะครับต้องขออภัย เดี๋ยวเอาอีกสักคืนนึงอ่านนะคุณโยม นะครับ สาธุข้าเจริญพรนะครับ สบายจริงเลยพ่อรูปหล่อใช่ขอบคุณโยมใช่ไหมครับ ครับ ใช่ไหมครับ เนี่ย
อาจารย์
ไม่ใช่จะได้ผิด
มันขึ้นเยอะจัง
คนดูก็เยอะ ได้แล้วนะครับ คุณโยม ได้ครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้น เฮือกไม่ขึ้น เฮือกคอมเมนต์ไม่ขึ้น ขึ้นละ ทักทายหมูอ้วนครับ
ไม่ขึ้นนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย ดูดีๆ
ไม่ขึ้น คือแบบนี้ละอ่านแล้วเนี่ย บั๊ก ชอบบั๊กอย่างนี้แหละ คุณจะสามารถเมนพูดคุยได้นะครับ
เอ๊ะ ไม่มีเมนเลย
ไม่มีอะไรเงียบกิ๊บแบบนี้แหละคอมเมนต์หายเงียบเลย
เต็มไปหมด
นี่แหละล่าสุดคือทักทายตะอ้วนทักทายหมูอ้วนครับ
โอ้เต็มไปหมดเลยคอมเมนต์
อ้าว ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย ประธานจ๋อหนีครับประธานจ๋อหนีแล้วครับ เรียบร้อยคุณโยม จอดได้ที่นอนใหม่แล้วนะครับเรียบร้อย เข้าไปนอนอย่างมีความสุขเรียบร้อยนะครับ นี่นินจะยังไงต่อล่ะครับ ไม่มีอะไรทำแล้วคุณโยมตอนนี้ ประธานจ๋อหนีเข้าไปข้างในนะครับ เห็นไหมคุณโยม ไม่เห็นอีก มาขั้นกลาง ระหว่างเรากับจ๋อนะครับ เฮ้ยมันจะขยับตัว ขยับได้แล้ว คุณโยมเห็นจ๋อไหมครับ นี่ จ๋ออยู่ข้างในนะคุณโยมไม่สามารถ ที่จะ ทำ อะไรได้แล้วตอนนี้ก็คือต้องถ่าย รอบรอบนะคุณโยมครับ
ของคุณเงิน200มีได้เงิน200
ดูเดี๋ยว
ดูดี
อะไรพูดอย่างนั้น นี่คุณโยมจ๋ออยู่ตรงนี้นะครับนี่ ซูมไม่ได้ด้วย เนี่ยจ๋ออยู่ตรงนี้นะคุณโยม
ลองสกิดดู
วิ่งแล้ว สกิดเท่ากับวิ่งใส่เลยแหละ นี่นะคุณโยมบ้านจ๋อสะอาดมากเลยนะครับ ตอนเช้าเนี่ยไม่ได้เข้ามาทำนะคุณโยม พระเจ้าเนกมาทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จ๋อครับออกมาเถอะครับ
เรามีแมลงด้วย
ออกมาเถอะประธานจ๋อ ประธานจ๋อครับออกมาได้ไหมครับ
ยิงแล้ว
ถ้าจะออกมาคุณโยมก็ต้องดีใจนะครับพอดีว่าตอนนี้เดนไม่ได้ทำแล้วนะครับ
ยิงแล้ว
นอกจาก รอแล้วก็รอนะคุณโยม ทำได้แค่รอกับรอนะครับตอนนี้ ถ้าประธานจ๋อไม่ออกมาก็ ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนะครับ
ไม่ออกแน่ๆแบบนี้ มาอาจารย์ บอกอาจารย์ ว่าสอบไม่ออกแล้ว รอโยมแป๊บนึง
อร่อย
ไม่ออกมาแล้วยังไงเนี่ย นั่งหลับแล้วเนี่ย ดู อากาศนะ
ได้ครับตัว ต้องขออภัยคุณโยมด้วยนะครับวันนี้ที่มาช้าแล้วก็ประธานจ๋อก็น่าจะงอนนะคุณโยม งอนเข้าที่ซุปนอนหนีใหม่นะครับ เนนก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปหาจ๋อได้ คอมเมนต์ก็อ่านไม่ได้นะคุณโยมครับคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคุณโยม คอมเมนต์บักกันแล้ว
ไป ถ่ายรูปเมนให้จ๋อพักผ่อน
ฮะ
โยมหมอติดไหนก็ได้หมอ
อ๋อโอเคครับคุณโยมงั้นคำนี้ก็ขอลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโหมาแป๊บเดียวเอง
วันนึง
ฮะ
เริ่มถ่ายไปก่อนแป๊บนึงแล้วก็
งั้นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพาคุณโยมชมวิวบ้านจ๋อนะครับคุณโยม แล้วค่อยลงไลน์นะครับ นี่นะคุณโยมบรรยากาศบ้านจ๋อ เย็นสบายนะครับลมพัดทั้งวันนะคุณโยมไม่ต้องห่วงเรื่องอากาศ แต่ส่วนมากตอนเย็นไม่ค่อยจะพัดนะคุณโยมตอนเช้าอารมณ์อากาศดีมากคุณโยมขออภัยนะครับ ตอนเช้าอากาศดีนะครับ
เปิดภาพเลย
ไม่กล้าไป นี่นะคุณโยมอากาศบ้านจ๋อเย็นสบายลมพัดทั้งวันนะคุณโยมไม่ต้องห่วงอากาศร้อน สงสัยจ๋อนอนชั้นห้องใต้นะคุณโยมผมคิดว่าอากาศมันจะเย็น เย็นใช้ได้นะคุณโยม จ๋อเขาน่าจะพักผ่อน หรือว่างอนก็ไม่รู้นะคุณโยมครับ
วิ่งเลย
ผมเรียกว่าเนนมา สงสัยเนนจ๋อน่าจะงอนเนนนะครับที่มาช้านะคุณโยม บรรยากาศบ้านจ๋อนะคุณโยมครับ เดี๋ยวนี้พาทัวร์บ้านจ๋อคุณโยม นี่นะครับบ้านที่จ๋อเอาไว้นอนหลบนอนนะคุณโยม ลมพัดตรงนี้ตรงนี้คือลมเย็นเย็นมากนะคุณโยมครับตรงนี้บ้านจ๋อ ข้างบนหลังคาน่าจะเย็นกว่านี้นะคุณโยม บรรยากาศรอบๆ
ที่ถามโยม ที่ให้จ๋อพักผ่อนปิดไฟเป็นอะไรครับ
ฮะ
ถามโยมว่าให้ปิดไฟให้จ๋อพักผ่อน
คุณโยมครับให้สามเณรปิดไลฟ์ไหมครับเผื่อว่าให้เจ้าเขาได้พักผ่อนนะคุณโยม อันนี้ขอถามก่อนนะคุณโยมครับไม่ใช่ว่าเณรจะปิดไลฟ์เลย กลัวโดนบ่นนะคุณโยม เดี๋ยวพระอาจารย์เอกเขามาบ่นนี่ก็เลย ถามคุณโยมว่าให้สามเณรปิดไลฟ์เลยไหมครับพอดีว่า ปล่อย ให้เจ้าได้พักผ่อนนะคุณโยม นี่ตอนเช้าที่จะเอามาให้จ่อกินนะครับ มีแก้วมังกรมะม่วงแล้วก็ผัก นานาชนิดแล้วก็มีหนอนด้วยนะคุณโยมครับหนอนเจาะกินหมดแล้วนะครับ นี่ หนอนเรียบร้อยนะคุณโยมเจาะกินหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สามเณรก็ต้องเก็บต่อนะคุณโยม ประธานเจาะกินสามเณรเก็บนะครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะคุณโยมครับ
ปิดได้เลย
ใช่
ปิดค่ะ ปิดเถอะค่ะ ปิดค่ะ ปิดแล้ว
งั้นสามเณรก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับคุณโยมเดี๋ยวสามเณรมาไลฟ์เดี๋ยวสามเณรอัดคลิปหน่อยเอามา ให้คุณโยมดูนะครับต้องขออภัยด้วย วันนี้ที่มาช้านะคุณโยม สามเณรขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับ